เออเดียว
หึว่าไง
แม่วาเริ่มถามแล้วอะว่าเมื่อไหร่เดี๋ยวจะขอวาแต่งงานสักที
เออ
มีอะไรหรือเปล่าเดียว
คือ เดี๋ยวอยากทำงานเก็บเงินก่อนน่ะ เพราะถ้าอนาคตเดี๋ยวแต่งงานแล้วมีลูก ลูกจะได้สบายไง
อืม ถ้าเดี๋ยววางแผนอนาคตไว้แล้ววาก็โอเค
ก็เดี๋ยวรักวานี่เดี๋ยวก็ต้องวางแผนอนาคตให้วาอยู่สบายๆอยู่แล้วสิ
หืม น่ารักที่สุดเลยแฟนใครเนี่ยหมั่นเขี้ยวจริงๆเลย
พอแล้ววา
ตาเดียว
แม่
มาทำอะไรแถวนี้เนี่ย
เออคือ พอดีผมมาบ้านเพื่อนแถวนี้นะครับ แล้วแม่ล่ะครับมาแถวนี้ได้ไงครับเนี่ย
อ๋อแม่ก็มาบ้านเพื่อนแถวนี้เหมือนกัน แล้วนี่ใครล่ะเพื่อนเราเหรอ
ใช่ครับใช่
ไม่
ว่าเขาเป็นเพื่อนผมเองครับ
อ๋อจ้าจ้า เออแล้วเรื่องฝนเมื่อไหร่จะเข้าไปคุยสักทีล่ะอย่าให้รอนานนักสิ
อ๋อไม่ต้องเป็นห่วงครับผมว่าจะเข้าไปอยู่แล้ว
ดีดีรีบมาให้ไวล่ะอย่าให้ลูกแม่ต้องรอนาน
ได้ครับ
งั้นเดี๋ยวแม่ไปก่อนนะ
ครับ
เพื่อนหนูนี่น่ารักนะเนี่ย
เอ้าว้าเดี๋ยวก่อนสิว้า โอ้ย ว้าเย็นนี้กินอะไรดีอะ นี่วางงอนเดียวเหรอเดี๋ยวไปทำอะไรให้อ่ะ
ทำอะไรให้งั้นเหรอ วาถามจริงๆเถอะ ตอนนี้วาอยู่ในสถานะไหนของเดี่ยวกันแน่
ก็คนที่เดี่ยวรักไงครับ
แล้วทำไมเมื่อเช้าเดี๋ยวต้องบอกคุณป้าคนนั้นว่าเราเป็นแค่เพื่อนกันด้วยล่ะ หรือว่าจริงๆแล้วเดี๋ยวไม่เคยเห็นวาเป็นคนรักเลย
ไม่ใช่นะวา ก็คุณป้าคนนั้นน่ะชอบเอาเรื่องของเดี่ยวไปเมาส์เดี่ยวแค่ไม่อยากโดนนินทา
นินทา นินทาว่าคบกับวาเนี่ยนะ
โอ๊ยวาจะพูดให้มันได้อะไรขึ้นมาคิดมากเกินไปแล้วนะ
จะไม่ให้วาคิดมากได้ยังไงก็ดูเดี่ยวทำตัวสิ แล้วคนชื่อฝนเขาเป็นใครทำไมเดี่ยวต้องไปหาเขาด้วย
วา น้องสาวฝนเขาเป็นน้องสาวพอใจปะ
แล้วทำไมเดี่ยวต้องขึ้นเสียงใส่วาด้วยมีอะไรปิดบังหรือเปล่า
บอกไม่มีอะไรก็ไม่มีอะไรสิถามอะไรนักหนา
แต่ว่าเดี่ยว
พอแล้ว เลิกถามสักทีมันน่าเบื่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกลับมาคุยกับวาก่อน เฮ้ย บางทีฉันอาจจะคิดมากไปจริงๆก็ได้ หวังว่าของโปรดจะช่วยง้อเดี่ยวได้นะ ขอโทษขอโทษค่ะ เป็นอะไรไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันโอเค ฉันผิดเองค่ะ ที่มัวแต่คุยโทรศัพท์จนไม่ได้มองทาง
อ๋อค่ะ คุณท้องด้วยนี่ไม่เป็นไรแน่นะคะ
เออไม่เป็นไรจริงๆค่ะ งั้นฉันขอตัวนะคะ
ค่ะ
ฮัลโหล ค่ะพี่เดียวยังอยู่ค่ะ เมื่อกี้ฝนเดินชนคนนะคะ ไม่เป็นไรหรอกค่ะพี่เดียว
พี่เดี่ยว ฝน
ตาเดียว
แม่
เออ แล้วเรื่องฝนเมื่อไหร่จะเข้าไปคุยสักทีล่ะ อย่าให้รอนานนักสิ
อ๋อไม่ต้องเป็นห่วงครับผมว่าจะเข้าไปอยู่แล้ว
ดีดีรีบมาให้ไวล่ะ อย่าให้ลูกแม่ต้องรอนาน
ได้ครับ
จะไม่ให้วาคิดมากได้ยังไงก็ดูเดี่ยวทำตัวสิ แล้วคนชื่อฝนเขาเป็นใครทำไมเดี่ยวต้องไปหาเขาด้วย
ว่า น้องสาวฝนเขาเป็นน้องสาวพอใจปะ
แล้วทำไมเดี่ยวต้องขึ้นเสียงใส่วาด้วยมีอะไรปิดบังหรือเปล่า
บอกไม่มีอะไรก็ไม่มีอะไรสิถามอะไรนักหนา
แต่ว่าเดี่ยว
พอแล้ว เลิกถามสักทีมันน่าเบื่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว รู้จักกันหรือเปล่านะ
ฝนจะถึงแล้ว เดี๋ยวเจอกันนะคะพี่เดียว
ตามไปดูให้แน่ใจเลยดีกว่า
ฝนมาแล้ว
พี่เดียว
ไปลูกไป
เดี๋ยวจริงๆด้วย
อ้าวได้เลิกแต่งงานมาหรือยังตาเดียว
เอ่อ ยังเลยครับแม่
อ้าว ยังเลยได้ยังไงยายฝนท้องโตขนาดนี้แล้วแกยังไม่รีบหาเลิกแต่งอีกเหรอฉันไม่ยอมหรอกนะ
แม่
แกไม่ต้องพูดยายฝนนั่งเฉยๆเดี๋ยวแม่จัดการเอง ตาเดียว
ครับ
แกก็มั่นกับยายฝนมาตั้งนานแล้ว แกจะให้ยายฝนรอจนลูกโตเลยหรือไงถึงจะจัดงานแต่งฮะ
ไม่ใช่อย่างนั้นครับแม่ ผมขอเวลาอีก อีก อีกนิดเดียวครับแม่ ผมสัญญาผมจะรีบหาฤกษ์และจัดงานแต่งให้เร็วที่สุดครับ
งานแต่งเหรอ มันหมายความว่ายังไงเดี๋ยว
ว้า มา มาอยู่ที่นี่ได้ไงอะ
พี่เดียวรู้จักกันด้วยเหรอคะ
เออคือ
ใช่ โลกกลมเนาะ ต้องขอบคุณคุณฝนนะคะที่ทำให้ฉันตาสว่างสักที
เรื่องอะไรเหรอคะ
ก็เรื่องที่คุณกำลังจะแต่งงานกับแฟนฉันนะสิ
ฮะแฟน พี่เดี่ยวหมายความว่ายังไงคะ
เออคือ
ไหนแกบอกว่าผู้หญิงคนนี้เป็นแค่เพื่อนไงอธิบายมาสิตาเดียว
ใจเย็นนะครับแม่คือว่า
ถ้าเขาบอกคุณป้า ว่าหนูเป็นแฟนเขา เขาก็คงไม่ได้มานั่งเสนอหน้าอยู่ตรงนี้หรอกค่ะ
จริงเหรอ พี่เดี่ยวทำไมทำแบบนี้ล่ะ
อย่าไปเชื่อมันนะฝนมันโกหก แม่อย่าไปเชื่อมันนะครับผมโดนใส่ร้าย
แก้ตัวนะคุณขุนแบบนี้คิดว่าคนอื่นเขาจะเชื่อหรือไง ถ้าไม่สงสารฉันหรือคุณฝน ก็สงสารลูกในท้องที่เป็นลูกของตัวเองบ้างเถอะ
ฝนโอ๊ย ฝน
เลวผู้ชายอย่างแกฉันไม่มีทางเอามาเป็นพ่อของลูกฉันหรอก แม่คะ เรากลับกันเถอะค่ะ
จ้าลูก
ฝนเดี๋ยวก่อนฝน แม่แม่แม่ ฝนฝนอย่าเพิ่งไปกลับมาก่อน พวกแกพวกแกคนเดียวชีวิตฉันถึงเป็นแบบนี้
ฉันเหรอ อย่ามาโทษฉันหน่อยเลย โทษความไม่รู้จักพอของแกดีกว่า
ว่า
ฮ่อแล้วอีกอย่าง เก็บข้าวของออกไปจากบ้านฉัน แล้วอย่ามาให้ฉันเห็นหน้าอีก
ว้าว้าเดี๋ยวก่อนว้าว้า แล้วทีนี้ฉันจะอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ย ไม่น่าเลย
แม่
ถอดเลยนะถอดเดี๋ยวนี้
คุณแม่แม่ทำอะไรครับเนี่ย
แม่บอกให้ถอดถอดถอดเลยถอดเดี๋ยวนี้
คุณแม่ ทำอะไรครับเนี่ย
ให้ถอดไงถอด
คุณแม่คุณแม่
เอามันนี่
นี่มันอะไรกันคะคุณแม่
ปีเตอร์กลับบ้านกับแม่เดี๋ยวนี้
แต่ผมเพิ่งมาช่วยลูกหมูขายเองนะครับคุณแม่
แม่บอกให้กลับก็ต้องกลับปล่อยให้มันขายไปคนเดียวนั่นแหละมานี่ไปกลับบ้าน
คุณแม่
เตรียมตัวไปหย่ากับลูกชายฉันซะ ฉันจะให้ลูกชายฉันแต่งงานใหม่กับผู้หญิงที่เพียบพร้อมกว่าแม่ค้าส้มตำแบบเธอ อ้อ แล้วว่าที่เมียใหม่ตาปีเตอร์คนนี้ นิสัยน่ารัก เอาอกเอาใจฉันดูแลฉันได้ดีกว่าที่เธอทำด้วย ฉันอยากมีลูกสะใภ้คนใหม่
คุณแม่ทำแบบนั้นไม่ได้นะครับ
ทำไมจะทำไม่ได้ แม่ไม่ชอบมันแม่เกลียดที่หน้ามัน
หนูทำอะไรให้คุณแม่ไม่พอใจหรือเปล่าคะ คุณแม่บอกหนูได้นะคะ หนูจะได้ปรับปรุงตัว
ทุกอย่าง แต่ไม่จำเป็นต้องปรับปรุงตัวหรอกนะ เพราะฉัน ไม่เอาสะใภ้อย่างเธอ ปีเตอร์ แกต้องหย่ากับมันให้เร็วที่สุด ถ้าแกรักแม่ แกก็อย่าขัดใจแม่ ปีเตอร์
แม่
ไปกลับ เร็วสิ จะอะไรอาวรอะไรกันนักกันหนาไปแล้ว อ้าวหนูฟ้า ปีเตอร์ล่ะลูก
พี่ปีเตอร์ไปทำงานแล้วค่ะคุณแม่
มีอะไรเหรอลูก
คุณแม่ฟ้าใจเย็นก่อนนะครับ มันไม่มีอะไรเราเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันครับ
หรอคะ เชื่อมากมั้ง
พอกันทีเลิกทำตัวงี่เง่าแล้วนะฟ้า
ทำไมไม่เข้าข้างเมียฮะตาปีเตอร์
ขอโทษนะลูกหมู ที่เป็นต้นเหตุของเรื่องทั้งหมด ต่อไปนี้ ผมจะไม่มาให้ลูกหมูเดือดร้อนอีกแล้ว
พี่ปีเตอร์จะไปไหนมาคุยกับฟ้าให้รู้เรื่องก่อน
เก่าอยู่ส่วนเก่าจำไว้ ฟ้า ทำไมช่วงนี้ไม่ทำงานบ้านเลยล่ะลูก
ขี้เกียจ
ฟ้าเปลี่ยนไปเยอะเลยนะลูกจากที่เคยดูแลแม่ก็ไม่ดูแลแต่ก่อนหนูน่ารักกว่านี้นะ
แม่ คนเรามันเหมือนเดิมไปตลอดไม่ได้หรอกนะขนาดแม่แท้ๆหนูยังไม่สนใจเลย แล้วแม่เป็นแค่แม่ผัวแม่จะมาเอาอะไรกับหนู
ฟ้านี่เธอลามปามใหญ่แล้วนะ
แล้วแม่จะทำไม
ฟ้า สร้อยทองที่พี่เตรียมไว้ให้วันเกิดคุณแม่หายไปไหน
อ๋อฟ้าเอาไปจำนำหมดแล้ว พอดีไม่มีตังค์ใช้
ฟ้าทำไมทำแบบนี้ แล้วเงินพี่ฟ้าก็เอาไปหมดฟ้าทำทำไม
ก็จะทำ มีอะไรไหม
เดี๋ยวฟ้า แล้วนี่เธอจะไปไหน
จะไปหาสามีใหม่ เบื่อ ตอนนี้แม่กับลูกชายแม่หมดประโยชน์กับฟ้าแล้ว ฟ้าก็ไม่จำเป็นต้องอยู่ รอเซ็นใบหย่าอยู่ที่อำเภอนะ
แม่ขอโทษ แม่ผิดเองลูก
คุณแม่ ปีเตอร์
แม่ขอโทษนะลูกหมู
เรื่องอะไรคะ
ทุกเรื่องที่ทำให้หนูเสียใจ แม่ดูคนผิดไป และยังเลือกคนผิดให้กับตาปีเตอร์ด้วย
ส่วนผมก็ต้องขอโทษคุณด้วย ที่เชื่อฟังแม่เกินไป จนไม่สนใจความรู้สึกของคุณเลย
ไม่เป็นไรค่ะ อะไรที่ผ่านไปแล้ว ก็ให้มันผ่านไปนะคะ
ยกโทษให้แม่กับตาปีเตอร์ด้วยนะลูก
เรากลับมาเริ่มต้นกันใหม่นะลูกหมู
ค่ะ
จริงนะลูกหมู
อืม
ขอบใจนะลูกหมู
คุณแม่กินอะไรมายังคะ
แม่อยากกินฝีมือหนูนี่แหละลูก
ได้เลย
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้ง